เอ่อวันนี้ก็เพิ่งกลับจากที่ทำงานนะครับเพื่อนๆก็กลับเข้ามาในบ้าน อืม อ้าว ก็เฮ้ย กล่องอะไรวะเนี่ยใครเอาของกล่องอะไรมาให้เราวะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูของขวัญชิ้นหนึ่งที่ว่า เอฟ ซี ส่งมาให้อ่าเนื่องจากเป็นวันเกิดของน้าโต้งนะครับก็น้าโต้งเพิ่งกลับมาจากทำงานก็มาเจอกล่องนี้อยู่ที่หน้าบ้านก็เลย อยากมาดูอยากรู้ว่า น้องๆคนไหนเขาส่ง ของขวัญมาให้น้าโต้งก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูของขวัญ จาก เอฟ ซี อีกเจ้าหนึ่งนะครับผมวันนี้น้องก็ส่งเป็นของขวัญวันเกิดมาให้น้าโต้งนะครับผมก็น้าโต้งก็ขอบคุณมากๆนะครับก็คือขอบคุณน้อง เหมือนเดิมนะครับผมน้องจิราพร จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าเก่าอย่างนะครับ ก็ขอบคุณน้องจิราพรมากๆนะครับผมที่มาส่งของขวัญมาให้น้าโต้งอ่าเนื่องจากนี้วันที่ยี่สิบสี่ อ่ากรกฎาคมสองห้าหกสี่ เพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมน้าโต้งไปฉีดวัคซีนกันโควิดก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยน้าโต้งนอนสมกับพิษไข้เลยนะครับ เอ่อแบบ หนักมากๆอ่ะดีว่าได้กินยาแก้ปวดตอนนี้ก็หายดีแล้วครับผมวันนี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบสี่เดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับเพื่อนๆพอดีเมื่อวานน้าโต้งกลับมาจากไปทำงานก็เห็นกล่องนี้วางไว้ที่หน้าบ้านน้าโต้งก็ยังไม่รู้ว่าใครส่งของมาให้พอมาดูก็โอเครู้ว่าเป็นของน้องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องเอ่อน้องจิราพรได้ส่งอะไรมาให้น้าโต้งนะครับผมเอ่อน้าโต้งก็ขอบใจมากๆเพราะว่าน้องนี่ส่งของมาให้น้าโต้งตลอดเลยครับ น้องเขาอยู่จังหวัดที่สุราษฎร์ธานีเขาจะส่งอาหารใต้มาให้น้าโต้งชิมตลอดเลยนะครับผม อันนี้น้าโต้งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องก็ส่งอะไรมาให้นะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆมาดูกันใกล้ๆนะครับผมก็เป็น นี่นะครับนี่นะครับเพื่อนๆมาดูของขวัญที่น้องก็ส่งมาให้นะครับผมก็จะมีก็คือไข่เค็ม ไข่เค็มชัยยา อ่ามาสามแพ็คนะครับผม มาสามแพ็คครับแล้วก็เป็นมังคุดครับ ก็เป็นมังคุดใต้นะครับโอ้โห สดสีสดสดใสน่าทานมากๆน่ากินมากๆนะครับผมก็ขอบคุณน้องอ้อยมากนะครับเนี่ยครับก็มีไข่เค็มสามแพ็ค แล้วก็มังคุดใต้นะครับ อือหือไม่รู้ก็จะประมาณสักห้าโลได้นะครับเพื่อนๆขอบคุณน้องอ้อยมากนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว อือหือชอบใจนะครับ นะครับสีนี้กำลังน่าทานเลยครับน่ากินเลยครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามา ชิมกันดูเลยว่า อร่อยแค่ไหนชิมกันสดๆเลยนะครับของฝากจากน้องอ่า จิราพรจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมนะต้องขอบใจมากๆขอบคุณมากๆครับผมนี่เลยครับเพื่อนๆมังคุดใต้นะครับ ช่วงนี้มังคุดใต้ออกเยอะครับ ก็ เห็นน้องเขาก็แจ้งมาว่าช่วงนี้ผลไม้ทางใต้ออกเพียบเลยมังคุดหรือว่าลองกองหรือว่าทุเรียนก็ น้องเขาก็ส่งมาให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับช่วงนี้ก็ ผลไม้ใต้ไม่ว่าจะเป็นมังคุดระยอง มังคุดลองกองหรือว่าทุเรียนก็ออกมาเยอะแยะนะครับน้องเขาก็ส่งมาให้ทาน ก็ประมาณสักห้าโลได้นะครับเพื่อนๆเยอะมากๆเยอะมากๆนะครับขอบ ขอบใจมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว เราต้องเก็บใส่จานนี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าอร่อยไหมครับนี่ก็คือเป็น ของขวัญสำหรับวันเกิดของน้าโต้งนะครับที่น้องเขาส่งมาให้นะครับผม เดี๋ยวดูครับเพื่อนๆก็จะมีไข่เค็มสามแพ็คแล้วก็ มังคุดอีกสักห้าโลโหขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวไปชิมกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าอร่อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนี่เป็น มังคุดใต้ของฝากจาก เอฟ ซี แท้ๆฟันแพนฟันแท้ของน้าโต้งนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆน่าทานแค่ไหนครับ อืม อร่อยจริงอ่ะ อืม นิ่มอร่อย ของฟรีอร่อยอย่างนี้นี่เอง <laughs> แย่เล่นนะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องเขาส่งมาให้เป็น เอฟ ซี ของน้าโต้ง นี่ครับเพื่อนๆน่าทานแค่ไหนครับ นี่ครับอร่อยมากๆครับ อืม นี่นะครับเพื่อนๆของฝากจาก เอฟ ซี ของน้าโต้งนะครับผมเห็นนั้นจะต้องแกะให้แล้วดูครับ มังคุดน่ากินมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ ไข่เค็มชัยยาสามแพ็ค แล้วก็ มังคุดอีก สักห้าโลกว่าๆได้ครับเนี่ยในนี้ก็เต็มจานเบลเลอร์แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกในกล่องอีกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ต้องขอบคุณน้องศิราพรมากๆนะครับผมนี่คือ อ่า ข้อดีของเราได้ทำ YouTube เราได้ทำ TikTok เราได้เล่น Facebook นะครับเพื่อนๆทำให้เรารู้จักทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆแบบ ในโลกออนไลน์มากมาย บางคนก็เป็นเพื่อนที่ดี บางคนเป็นเพื่อนที่ไม่ดี เราก็อยู่ที่เราอยู่ที่เราเลือกคบนะครับเพื่อนๆ ได้เพื่อนดีก็ดีแบบนี้นะครับผมก็คอยส่งของกินของอะไรของใช้ตามขนมเอยอะไรเอยตามเทศกาลให้เราทานอยู่เรื่อยๆครับบ้านน้องเขามีก็แบ่งปันเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับผมเรามาชิมกันว่าของมังคุดจากใต้เนี่ยอร่อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆมังคุดจากใต้ช่วงนี้ก็ผลไม้ใต้ออกมากันเยอะนะครับ แต่ต้องแกะมาแบบ เดี๋ยวดูน่าทานเลยนะครับเพื่อนๆ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่น้าโต้งมาเปิดแกะของขวัญ เอฟ ซี ของน้าโต้งที่ส่งมาให้เนื่องจากในวันเกิดของน้าโต้งครับแต่น้าต้องเปิดช้าไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมน้าโต้งไป ฉีดวัคซีน แล้วก็พอคืน ยี่สิบเอ็ด เอาของน้าโต้งก็เป็นไข้หนักเลยครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบอะไร สองสาม วันนี้แบบนอนระบมทั้งตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยได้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 ไม่ได้นี่อะไรแล้วพอวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อวานน้าโต้งไปทำงาน แล้วตอนเย็นกลับมาก็เจอกล่องของขวัญเนี่ยวางไว้ที่หน้าบ้านนะต้องมาแกะดู เราก็เพิ่งรู้ว่าน้องทางน้อง เอฟ ซี จากทางใต้กับน้องศิราพรนะครับที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่งมังคุดที่บ้านของน้องกลับมาให้นะครับผมแล้วก็พร้อมกับไข่เค็มสาม ไข่เค็มชายานะครับมาสามแพ็คนะครับผมก็ ฝากขอบคุณน้องศิราพรมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะโต้งก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากขอบคุณ เพื่อนๆใน YouTube ฝากขอบคุณเพื่อนๆใน TikTok ฝากฝากขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube ใน Facebook ที่ได้กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube ของน้าโต้งจนทุกวันนี้น้าโต้งสามารถผ่านกฎในการสร้างรายได้ใน YouTube ได้แล้ว นะครับน้าโต้งก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าโต้งไปทุกๆคลิปด้วยนะครับผมอาจจะถูกใจไม่ถูกใจเพื่อนๆบางท่านบ้างนะต้องขอโทษไปในนี้ในที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ